โมฮัมเหม็ด อิฮัตทาเรนคือมิดฟิลด์ซ้ายพรสวรรค์วัย สิบเก้า ปี ผู้เป็นหนึ่งในเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลฮอลแลนด์ครับ แรกเริ่มเดิมทีเจ้าหนูนี่เติบโตมากับทีมเยาวชนของ พี เอส วี ไอโอเฟน ก่อนจะถูกโปรโมทขึ้นชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า โดยผลงานหลังขึ้น พี เอส วี ชุดใหญ่ก็ถือว่าสอบผ่านสำหรับดาวรุ่ง อิฮัตทาเรนลงสนามไป เจ็ดสิบสี่ นัด ทำได้ สิบ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ โดยฝีเท้าจัดจ้านเทคนิคเหลือร้าย และได้ชื่อเป็น wonderkid แห่งเอเรดิวิซีโมฮัมเหม็ดจึงกลายเป็นที่หมายปองของสโมสรระดับท็อปทั่วยุโรป ท้ายที่สุดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ยูเวนตุสเป็นทีมที่ได้ตัวเขาไปร่วมสังกัดด้วยค่าตัวราว หก ล้านยูโร หากแต่ด้วยความที่เป็นดีลเพื่ออนาคต และยูเว่ไม่มีที่ว่างมากพอให้เด็กได้ลงสนาม พวกเขาเลยส่งอิฮัตทาเรนให้ซามโดเรีย ยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลครับ จากสโมสรสลับมา part ทีมชาติ โมฮัมเหม็ดไล่ติดธงเนเธอร์แลนด์ทุกรุ่นตั้งแต่ ยู สิบห้า จนถึง ยู สิบเก้า ก่อนจะถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ในฐานะตัวสำรองโปรแกรมเนชั่นลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ถึงตรงนี้ตามทฤษฎีแล้ว กราฟอาชีพของเจ้าหนูนี่ก็ดูไปได้สวย เขารอเพียงเวลาแจ้งเกิดเต็มตัวเท่านั้น ทว่าเรื่องน่าเศร้าคือในความเป็นจริง สถานการณ์ปัจจุบันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ห้าเดือนผ่านไปทุกวันนี้โมฮัมเหม็ด อิฮัตทาเรนยังไม่ได้ลงสนามให้ซานโดเรียแม้แต่นาทีเดียว มีข่าวว่าเขาน้ำหนักเกินเกณฑ์และไม่มาซ้อมอยู่บ่อยๆ ที่น่าเป็นห่วงคือเจ้าตัวขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคมครับ โดยตอนแรกอิฮัตทาเรนแจ้งกับสโมสรว่าเขาต้องการเดินทางกลับฮอลแลนด์ด้วยเหตุผลส่วนตัว หากแต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครพบเห็นโมฮัมเหม็ดที่บ้านเกิด ไม่มีแม้กระทั่งความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรม คือจู่ๆก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยและไม่มีความเป็นมืออาชีพ ทว่าความจริงอีกด้านกลับมีรายงานว่าอิฮัตทาเรนกำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง หลังมะเร็งพรากพ่อเข้าไปเมื่อสองปีก่อน Algemeen Dagblad หนังสือพิมพ์ดัตช์พาดหัวข่าวครับว่าการจากไปอย่างกระทันหันของผู้เป็นพ่อส่งผลกระทบต่อชีวิตอิฮัตทาเรนอย่างรวดเร็ว เนื่องจากที่ผ่านมาพ่อเป็นคนตัดสินใจในเรื่องต่างๆและดูแลเขาอย่างเข้มงวดมาโดยตลอด คราวนี้เมื่อครั้นต้องย้ายทีมข้ามลีกจากฮอลแลนด์สู่อิตาลีต้องห่างไกลครอบครัว อิฮัตทาเรนจึงปรับตัวไม่ทันและเริ่มมีปัญหาทางสภาพจิตใจอย่างเห็นได้ชัด เรื่องน่ากังวลคือมีความเป็นไปได้ที่โมฮัมเหม็ดอาจตัดสินใจแขวนสตั๊ดในวัยเพียง สิบเก้า ปี แม้จะยังไม่มีการยืนยันหรือปฏิเสธเรื่องดังกล่าวจากยูเวนตุสและซามโดเรีย หากแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าน่าเป็นห่วงน้องมันจริงๆแหละครับ ถึงตรงนี้เรื่องราวของโมฮัมเหม็ด อิฮัตทาเรนชวนให้นึกถึงนักฟุตบอลรุ่นพี่อย่างอาเดรียโน่ที่ครั้งหนึ่งเคยเสียผู้เสียคนเพราะพ่อจากไปกระทันหันแบบเดียวกับอิฮัตทาเรนต้องเผชิญ สำหรับอาเดรียโน่แม้จะผ่านมาเนิ่นนานหลายปี แต่หลายคนยังเสียดายคุณภาพฝีเท้าของจักรพรรดิลูกหนังว่าหากไม่เจอเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจซะก่อนเขาคงไปได้ไกลกว่านี้แน่ๆกลับมาที่กรณีของโมฮัมเหม็ด อิฮัตทาเรนในฐานะดาวรุ่งที่ยังเหลืออนาคตอีกยาวไกล หวังว่านายจะกลับมาไล่ล่าความฝันและหลงไหลฟุตบอลอีกครั้ง เพราะเชื่อว่าหากพ่อดูอยู่เขาคงไม่อยากเห็นนายเป็นแบบนี้